อันนี้ท่านเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะ ที่แกะสลักจากไม้นะครับ สวยงามงดงามมากๆเลยนะ อาหารเจที่นี่ก็แทบจะมีทุกอย่างเลยนะ อย่างอันนี้ก็จะมีผัดไทยผัดหมี่ซั่วนะหมี่ซั่วก็เป็นของขึ้นชื่อของพิษณุโลกนะครับราดแกงด้านนู้นก็มีส้มตำทำเองได้ด้วยนะแล้วที่เด็ดคือของทอด <laughs> ของทอดที่นี่เขาอร่อยครับ เป็นผักทอดเต้าหู้ทอดพ่อครัวแม่ครัวที่นี่เก่งมากๆเลยนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายพาเที่ยวนะครับ วันนี้ตอนแรกผมมีวางแผนว่าอยากจะไปเที่ยวที่บ้านมุงเนินมะปรางบ้านเรานะครับ แต่ว่าตั้งแต่ออกมาเนี่ยก็เจอฝนกระหน่ำเลยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนครับเป็นขี่รถเล่นที่อำเภอวังทองแทนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านเนี่ยพาไปดูศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพิษณุโลกกันนะศาลเจ้าตรงนี้เนี่ยเขาอยู่บนเขาสมอแครงนะครับได้ชื่อฉายาว่าดอยสุเทพ2เลยนะ มีความชันอยู่พอสมควรครับ และข้างบนก็สูงแล้วก็วิวดี แต่ศาลเจ้าหลังนี้เนี่ย ก็เป็นศาลเจ้าที่ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็สร้างมานานแล้วนะครับ สร้างด้วยเงินบริจาคเงินศรัทธาของผู้ที่ผ่านไปผ่านมาตลอดเลยนะ เป็น10 ปีแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวข้างบนกันนะ เป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณโชว์รูม Royal Enfield พิษณุโลกมากนะครับ ที่ให้เจ้า Super Meteor 650 คันนี้มาทดลองขับขี่ แล้วก็เป็นพาหนะเราในการท่องเที่ยวในทริปนี้ครับศาลเจ้าหลังนี้ชื่อศาลเจ้าไซทีฮุกตึ้งนะครับ หรือศาลเจ้าพ่อเห้งเจียนะ อยู่ที่อำเภอวังทองครับ ไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเท่าไหร่นะ มาได้ไม่ยากเลยครับ
เป็นไงบ้างคะคุณชาย ความรู้สึกที่ได้ขับ Meteor 650วันนี้ขึ้นเขาด้วย
รถดีมากเลยครับรถดีมากรถแรงนะจริงๆแล้วแบบว่ามันรู้สึกเลยแล้วว่าพละกำลังแรงบิดในมือมันเหลือๆเลยนะครับคันนี้นี่คือมีแรงม้าถึง47แรงม้าเลยนะแต่ว่าแรงบิดอ่ะแรงบิด53เลยนะคือแรงบิดเยอะมาก แล้วเขาเป็นเครื่องยนต์2สูบเรียงนะครับ เป็นเครื่องยนต์2สูบเรียงแล้วเครื่องยนต์เขามีการทำลายคีบเครื่องด้วยนะสวยมากๆเลย คือออกแบบ แบบสไตล์รถคลาสสิกแท้ๆเลยนะแล้วก็คือ
อุ๊ย แล้วมีกระเป๋าด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้เป็นของแต่งศูนย์เลยนะเป็นของแต่งศูนย์ตรงรุ่นเลย
ถูกใจ
มีโลโก้ของ Royal Enfield ด้วย แล้วก็คันนี้ได้เบาะแต่งนะครับ จะเป็นตัวท็อปเนาะ ก็จะได้เบาะแต่งที่หนานุ่มแล้วใหญ่ แล้วก็มีพนักพิงหลังคนซ้อนด้วยนะ สายแม่บ้านชอบครับ คุณเชอรี่นี่ถูกใจเลยนั่งสบายครับ นี่ถ้าเกิดว่าเอาไปขับขี่ทางไกลนะผมว่าแม่บ้านไม่บ่นแน่นอนครับเพราะว่าเบาะมันเนื้อเบาะมันดีจริงๆนะสมเป็นเบาะแต่งอะแล้วก็คันนี้เป็นตัวท็อปก็จะได้ชิวหน้านะครับแล้วก็ได้ระบบนำทาง dipper ด้วยนะชิวหน้าเนี่ยวัสดุดีนะคือแข็งแรงทนทานมากเลยอะขี่แล้วแบบว่านิ่งมากไม่สั่นเลยต้องขี่เร็วจริงๆอะถึงจะสั่นแต่ก็คือกันลมอยู่นะช่วยได้เยอะเลยตัดลมได้เยอะเลยเวลาเดินทางครับ ก็สมเป็นโมเดล touring คันแรกๆนะแล้วก็ตัวรถเนี่ยทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าสีสันเขาสวยงามจริงๆนะ
ใช่มีแต่คนมอง
สีสวยมากมีแต่คนมอง
แม่ก็ชมเมื่อกี้แม่ก็ชมว่าสวยมาก
<laughs> แล้วสไตล์รถ cruiser ผู้ใหญ่ก็จะชอบกันอยู่แล้วเนาะมันเท่ คันนี้ก็เอาไปแต่งได้หลายแบบนะเป็นที่นิยมในประเทศไทยมากเอาไปแต่งสไตล์แบบ bobber American cruiser American chopper ก็มีคนไปทำนะคือแบบรถมันดี
คันนี้นี่ 5-6 แสนหรือเปล่าคุณชาย
โอ้ยคันนี้ราคาแค่ตัวธรรมดาเริ่มต้นที่ 260,000 ตัวเนี้ย
ฮะ
ตัวธรรมดาเริ่มต้นประมาณ 260,000 คันนี้ประมาณ
โอ้โห
280,000ครับเป็นตัวท็อปนะ
สวยมาก
ก็จะได้ของแต่งอย่างที่บอกเนาะเขาจะมีเหมือนมี3 segment มีตัวเริ่มต้นตัวกลางแล้วก็ตัวท็อป ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ ก็จะได้ของแต่งเพิ่มนะใครสนใจก็ลองเข้าไปดูที่โชว์รูม Royal Enfield พิษณุโลกได้นะเขาจะอยู่เลยเซ็นทรัลพิษณุโลกขึ้นไปครับเลยแยกเลี่ยงเมืองขึ้นไปอ่ะแล้วก็มองทางซ้ายเลยเขาจะอยู่บริเวณสี่แยกเลี่ยงเมืองนั่นแหละที่เลยเซ็นทรัลไป รถดีมากๆเลยถูกใจถูกใจสวยด้วย นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลเจ้าโรงเจบนเขาสมอแคลงแล้วนะผมเรียกชื่อศาลเจ้าไม่ถูกสักทีทุกคน <laughs> เป็นชื่อจีนเนาะกลัวเรียกไม่ถูก แต่เขาเป็นศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็คือเป็นที่ที่แบบว่าคนที่นับถือศาสนาลัทธิขงจื้อสไตล์จีนต่างๆเนี่ยเขาจะแวะมาแสวงบุญด้วยนะ ช่วงเทศกาลเจหรือช่วงที่แบบว่า ฤดูท่องเที่ยวเดินทางของคนจีนนะที่นี่นี่คนแวะมาเยอะมากเลยนะจนเนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของคนพิษณุโลกอีกที่หนึ่งไปเลยนะมีชื่อเสียงมากแล้วก็สวนดอกไม้ของเขาข้างบนสวยนะแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะไปกินอาหารเจกันนะกับคุณเชอรี่อาหารเจที่นี่อร่อยมาก พ่อครัวแม่ครัวนี่เขาตั้งใจปรุงเลยนะ และที่สำคัญเลยคืออาหารเจที่นี่ทานแล้วก็แค่ร่วมทำบุญกับเขาเองนะนี่สวยมากเลยนี่โคมไฟที่เขาตกแต่งที่บริเวณทางเข้าครับ ไม่ได้มานานที่นี่คือสร้างจากเงินศรัทธาเงินบริจาคล้วนๆเลยนะทุกคน สร้างมายาวนานแล้วในพิษณุโลกก็เรียกได้ว่าเป็น10 ปีอยู่เป็นบริเวณประตูทางเข้านะครับ
ขอเชิญท่านนะครับ ลงชื่อฝากดวงเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
เนี่ยโคมไฟที่เขาประดับ จากการที่ทุกคนมาทำบุญกันเนี่ยเขาตกแต่งสวยมากเลย
เสริมบารมีนะครับ ไว้กับองค์นะครับเทพไท่จ่วยเอีย
ทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นหน่วยกู้ภัยนะครับ
องค์นะครับเทพนะครับคุ้มครองดวงชะตา
หน่วยกู้ภัยบูรพานะ ก็จะมีทำบุญลงศพก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ
หากท่านนะครับที่มีพ่อแม่บุตรหลานหรือว่าญาติพี่น้องของท่านนะครับ
เขาจะเป็นศูนย์วิทยุของเขาด้วยเพราะที่นี่อยู่บนยอดเขาครับ
ที่เกิดในนะครับปีฉลูนะครับมะโรงมะแม่จอนั้นนะครับปีมาของท่าน
นี่สวนดอกไม้เขาสวยมากเลยนะทุกคน
ท่านนะครับสามารถเขียนชื่อ
คนก็จะชอบมาถ่ายรูปที่สวนดอกไม้นี่แหละ
ฝากดวงนะครับให้ทำแทนนะครับกันได้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับติดต่อลงชื่อฝากดวงเสริม
นี่ ใหญ่มากสวยงามนะโคมไฟที่ประดับอยู่ที่ศาลเจ้าหลังนี้
ดวงแก้วปีชงครับได้ที่โต๊ะด้านหน้านะครับวิหารก็เรียนเชิญกันได้นะครับฉลูมะโรงมะแม่จอนะครับก็ขอเชิญนะครับติดต่อลงชื่อ
ที่นี่ก็จะเป็นที่ตั้งประดิษฐานของบรรดา รูปสักการะของทวยเทพจีนนะ เยอะแยะมากมายเลยแทบทุกองค์เลยครับอยู่ที่นี่หมดเลยเขาแทบจะ
ฝากดวงได้ที่โต๊ะด้านหน้านะครับวิหารก็ขอเชิญกันครับ
จำลอง
เขียนชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับเวลาเกิดจำไม่ได้ไม่รู้ไม่แน่นอนใส่เวลาดีและรายชื่อนะครับทางโรงเจก็จะนำไปประกอบที่โต๊ะข้าวสารด้านหน้านะครับวิหารก็ขอเรียนเชิญกันได้แล้วก็ขอเชิญนะครับท่านนะครับเรียนเชิญแลกเหรียญนะครับใส่บาตรตักบาตรแลกเหรียญเพื่อใส่บาตรไว้กับองค์พระ
สวงสวรรค์ของเขาไว้ที่นี่เลยนะ มาทำบุญกันได้นะครับทุกคน <laughs> ไปเดี๋ยวเราทำบุญกันแล้วก็รับประทานอาหารเจกันนะครับ
และท่านก็จะเหลือเงิน2 เหรียญนะครับพร้อมถุงไม่ต้องคืน
เจไส้ที
เหลือไว้2 เหรียญใส่ถุงไว้เลยนะครับแล้วนำไปไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับหรือจะเป็นกระเป๋าสะพายไว้ก็ได้เพราะว่าเหรียญนั้นก็ได้ทำพิธีไว้ให้ท่านแล้วว่าให้ท่านก็ได้นำกลับไป
เจ้าพ่อเห้งเจีย นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านบนนะ
ก็ไปเป็นเงินขวัญถุงกันเพื่อเป็นเงินต่อทุนและเป็นเงินต่อยอดของท่านกันไว้ก็ขอเรียนเชิญท่านนะครับ
โอ้โห เขามีสร้างใหม่ๆเพิ่มเติมเรื่อยเลยครับ
แลกเหรียญนะครับเพื่อใส่บาตรไว้กับองค์พระ18พระอรหันต์ก็ขอเชิญนะครับท่านนะครับแลกเหรียญนะครับใส่บาตร
เยอะมากเยอะมาก ผมก็ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วเอาตรงๆ
ที่โต๊ะด้านหน้าองค์พระนะครับ18พระอรหันต์ก็ขอเชิญแลกเหรียญก็ได้
บารมีและความมั่นคงในชีวิตของท่านนะครับ กรุณา
เขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับ
ตามกระถางเพื่อเพิ่มพูนอำนาจวาสนาบารมีและความมั่นคงในชีวิตของท่านนะครับ บารมีและความมั่นคงในชีวิตของท่านนะครับ กรุณาปักธูปลงตรงไปตามกระถางเพื่อเพิ่มพูนอำนาจวาสนาบารมีและความมั่นคงในชีวิต
นี่ผมจะบอกว่าอันนี้ท่านเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะที่แกะสลักจากไม้นะครับสวยงามงดงามมากๆเลยนะ คนที่มาทำบุญอาหารน้ำมันต่างๆก็จะมาเอาของที่ทำบุญมาถวาย มาอธิษฐานกันที่นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะเจ้าแม่กวนอิมรูปนี้ต้องมาถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ โรงอาหารเจของเขานะครับ ก็มาทานกันได้นะแค่เงินบริจาคทำบุญเองครับอาหารเจที่นี่น่ากินมากแต่ว่าโซนกาแฟสดพวกนี้ก็ต้องซื้อนะ แล้วจะมีราคาแต่ราคาก็ถูกนะไม่แพงเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณศาลเจ้าด้านในนะครับ ก็จะมีทวยเทพเนาะแล้วก็ทำบุญบริจาคโลงศพต่างๆนะผ้าห่อศพก็บริจาคด้านในครับ
ที่นี่ก็ สร้างมายาวนานหลายปีนะตอนนี้ก็ มีพระประธานรูปสักการะทวยเทพ เยอะมากๆเลย นี่ด้านนู้นก็จะเป็นร้านค้าพวกเครื่องรางของขลังนะ ทำบุญแก้ปีชงต่างๆหรือการที่อยากจะใช้เครื่อง ส่งเสริมโชคลาภบารมีต่างๆนะครับก็มา จัดซื้อได้ที่นี่เลยนะ ที่นี่เขาก็จะมีคนขายเขาก็จะให้ความรู้นะ ว่าแบบจะแก้เคล็ดแก้ ฮวงจุ้ยที่บ้านยังไง การจะ ซื้อใช้กระจกหรือใช้อุปกรณ์เครื่องรางของขลังต่างๆก็มีคำแนะนำให้ตลอดนะสำหรับที่นี่ครับ อาหารเจที่นี่ก็แทบจะมีทุกอย่างเลยนะ อย่างอันนี้ก็จะมีผัดไทยผัดหมี่ซั่วนะหมี่ซั่วก็เป็นของขึ้นชื่อของพิษณุโลกนะครับ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยามีขนมหวานมีสลัดด้วยนะ นี่ขนมมีเยอะแยะมากมายเลย ขนมหวานเพียบ วันนี้ที่เรามานี่เป็นช่วงหยุดยาว3 วันด้วยครับเพราะฉะนั้นคนเยอะแต่เช้าเลย <laughs> นี่ข้าวราดแกงด้านนู้นก็มีส้มตำทำเองได้ด้วยนะโหครบมากข้าวราดแกงมีเป็นสิบสิบเมนูเลยทุกคน นี่ขนมจีน <laughs> แล้วที่เด็ดคือของทอด <laughs> ของทอดที่นี่เขาอร่อยครับเป็นผักทอดเต้าหู้ทอดพ่อครัวแม่ครัวที่นี่เก่งมากๆเลยนะ นี่มีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก็มีนะ น้ำใสน้ำข้นมีหมดครับ ตักใส่จานเอาได้เลย จานนู้นก็เป็นน้ำดื่มนะ แต่นี้ก็จะเป็นบริเวณโรงครัวเขานะก็จะเป็นครัวเปิดเลยครับ สะอาดแน่นอน <laughs> แต่เดี๋ยวผมขอตักอาหารทานกันก่อนนะครับทุกคน
อาหารเหลือแล้วเดี๋ยวเราจะ
นี่ขนมหวานนะต่างๆก็เยอะแยะมากมายเลยครับ
ตั้งใจทำอาหารอย่างเต็มที่เลยนะครับทานอาหารอิ่มแล้วกรุณาช่วยล้างอาหาร
รสช่องรสช่อง <laughs> มีปลาทังโกน้ำเต้าหู้ด้วยนะโอ้โหไม่ธรรมดา ที่นี่นี่รับประทานอาหารแล้วก็รับประทานอาหารให้หมดกันนะอย่าทานเหลือนะครับเพราะว่าแม่ครัวเขาทำอาหารกันสุดฝีมือจริงๆ ตั้งใจกันมากๆแล้วก็มากันด้วยใจอาสานะ หลายคนก็มาช่วยกันในช่วงวันหยุดแต่ละคนก็ มาช่วยกันด้วยใจครับไม่ค่อยได้รับเงินค่าแรงหรือค่าตอบแทนกันเท่าไหร่ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลามาทานอาหารที่นี่ก็ทานกันให้หมดนะ <laughs> นี่นะครับผมกับคุณเชอรี่ก็มานั่งตอนนี้มานั่งด้านในนะเพราะว่าที่นั่งวิวดีวิว VIP เต็มหมดแล้วครับทุกคนวันนี้วันหยุดยาว3 วันเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวิว VIP นะแต่เดี๋ยวขอกินก่อนเพราะหิวมากอันนี้ผมก็ได้จับฉ่ายมานะคุณเชอรี่ได้เส้นใหญ่มาครับ นี่นะครับ กินเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาจาน เอาช้อนแล้วก็เศษอาหารแก้วน้ำต่างๆมาเคลียร์ตรงนี้นะ ช่วยกันรักษาความสะอาดครับเพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้มีคนดูแลแล้วเขาไม่ได้จ้างใครเนาะเขาอยู่ได้ด้วยเงินบริจาคอย่างเดียวครับ เราก็เป็นแขกผู้มาเยือนนะก็ช่วยกันรักษาความสะอาดครับนี่ครับไปเอาของหวานมาเพิ่มนะทุกคน กินเฉาก๊วยรสช่องครับ จะบอกว่าเมื่อกี้คุณเชอรี่ไปเอา ปุยฝ้ายแล้วก็เม็ดฟักทองทอดมาด้วยเม็ดฟักทองกรอบอร่อยมากแล้วหอมด้วยนะแล้วมาร้อนๆเลยทุกคน อร่อยอร่อยพวกผักทอดของทอดที่นี่อร่อยจริงๆนะเพราะว่าคนเขาเยอะไงหมายถึงคนที่เข้ามาที่ศาลเจ้าเนาะของทอดเขาเลยใหม่ตลอดเวลากินแล้วกรอบมาก ขอกินของหวานกันก่อนนะครับ
รู้ใจได้ไงเขาอยากกินเนี้ย
นะ อ๋อรู้สิครับเพราะตอนนี้เราหิวกันมาทั้งคู่นะครับ
นะ
งำงำ
นะ
นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมุมทานอาหารแบบ VIP ของที่นี่นะ <laughs> มุมนี้นี่ต้องมาจับจองกันไวหน่อยครับ วิวดีมากเราจะเห็นหมอกอยู่ที่ยอดภูเขาทิวเขาวังทองนะอันนี้ก็จะเป็นโซนภูเขาบ้านรักไทยครับ ก็จะอยู่ด้านหน้าเราเลย ทิวเขาวังทองบ้านรักไทยนะ มุมดีแล้วก็อากาศดีด้วย วันนี้ที่มาก็คนเยอะนิดนึงนะเพราะว่าวันหยุดยาว3 วันครับ คนเพียบตั้งแต่เช้าเลยที่นี่ ที่พิษณุโลกเนี่ยเวลา คนวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะคนจะไปเที่ยวเขาค้อกันนะบางคนก็จะมาแวะทำบุญที่นี่กันก่อนนะแวะกินอาหารเจแล้วก็ก่อนออกเมืองกัน ที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแลนด์มาร์คที่คนพิษณุโลกชอบมาแวะกันมากๆเลยครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินย่อยกันข้างบนนะไปดูรูปปั้นพระยูไลองค์ใหญ่กันครับแล้วก็ไปกราบไหว้ เง็กเซียนฮ่องเต้กันครับก็จะอยู่ด้านบนสุดของที่นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางขึ้นด้านบนนะครับวิหารท่านเง็กเซียนฮ่องเต้นะ ที่นี่ก็จะมีหลายมุมนะแล้วก็มีลิฟต์บริการนะและที่สำคัญเลยคือสังเกตทางที่เราขึ้นมาไหมนอกจากจะมีลิฟต์แล้วก็จะมีทางวีลแชร์ จะมีทางวีลแชร์ด้วยนะ ผู้สูงอายุหรือใช้รถเข็นก็ มาได้นะมาได้สะดวกครับที่นี่เขาก็ ปรับปรุงแบบให้ทันสมัยตลอดเวลานะ นี่ลวดลายนี่สวยมากเลยทุกคน องค์เทพเจ้ามังกรนี่ก็จะเป็นวิหารองค์เง็กเซียนฮ่องเต้นะครับ
เทวราชเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ท่านองค์เง็กเซียนฮ่องเต้นี่เขาถือว่าใหญ่ที่สุดในสวงสวรรค์ละ
ยังเทวมหาวิหารขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้เลยนะครับขอเชิญเข้ามานั่งถวายการสักการะบูชา
วิหารสวยมากเลย ที่เป็นวิหารองค์พระยุไร ลูกใหญ่นะครับ องค์ใหญ่มาก ก็มากราบไหว้ทำบุญขอพรกันได้นะ นี่บริเวณด้านหน้านะก็จะวิวดีวิวเปิดงี้เลย วันนี้ที่มาเนี่ยฝนตกเนาะเพราะฉะนั้นน้ำแฉะหน่อยนะทุกคน <laughs> ผมอาจจะเดินเดินเลี่ยงๆ นี่ ก็จะเป็นมุมเดียวกับที่รับประทานอาหารมุม VIP ข้างล่างเลยนะ ทิวเขาวังทองบ้านรักไทยครับ ด้านนู้นก็จะเป็นแปดเซียนนะ <laughs> มีครบครับที่นี่ ถ้ามาแล้วก็คือมากราบไหว้ทำบุญขอพรได้ครบทุกองค์แน่นอนนะของรูปเคารพของเทพเจ้าจีนทั้งหลายครับ ใครผ่านมาพิษณุโลกก่อนจะขึ้นเหนือเขาค้อก็แวะกันได้นะครับโรงเจที่นี่นะ นี่ทำบุญกันนะครับหยอดตู้อาหารกันครับ
โอเคไปค่ะ เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อตามนะคะ
เดินทางกันต่อนะครับทุกคน นี่นะกินเสร็จแล้วก็ มาช่วยหยอดตู้บริจาคกัน ได้แล้วไปเที่ยวกันต่อครับ นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณ สวนดอกไม้นะครับ พาทุกคนมาเดินสวนดอกไม้นะ
กระถางธูปนะครับหมายเลขว่า
ที่นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่คนนิยมมาถ่ายรูปนะ
กระถางธูปนะครับหมายเลขว่าเทวดานะครับว่าดีนะครับเทพสุริยันนะครับเทพนะครับเทพจันทราก็พอ
เพราะว่า มุมที่เปิดออกไปจากสวนดอกไม้ก็เป็นมุมดีครับ นี่แล้วเขาก็จะมีนี่
นะครับ 3 ดอกนะครับ
ช่องให้เดินเห็นไหม
เหลือ 5 ดอกเหลือ5 ดอกหน้าพระวิหารครับกระถางใหญ่กระถางละรวมเทพ
ช่องให้เดินเข้าไปถ่ายรูปนะแล้วเราก็จะเหมือน ยืนอยู่ท่ามกลาง
เหลือ 5 ดอกกระถางใหญ่กระถางละรวมองค์เทพก็พอแล้วครับปาอีก 3 ดอกและธูปนะครับจะเหลือ 2 ดอกครับธูปนะครับ
ทุ่งดอกไม้ครับ แต่เดินก็ต้องระวังกันนิดนึง นี่มุมดี เห็นไหม นี่
เหลือ 2 ดอก2 ดอกเทพประตูซ้าย 1 ดอกขวา1 ดอกครับเทพประตูนะครับด้านซ้ายและด้านขวาด้านละ1
ถ้าเรายืนตรงนี้ก็จะเหมือนอยู่ในดงดอกไม้แล้วถ่ายรูปออกมา สวยมากสวยมาก
ดอกครับและ
ที่นี่นะครับก็จะมีทัวร์ขึ้นมาเรื่อยๆนะนี่ก็จะเป็นลานจอดรถตู้นะก็ขึ้นมาจอดด้านบนเลยสำหรับนักท่องเที่ยวนะแล้วก็มีรถกอล์ฟรถไฟฟ้ามีรถเข็นบริการนักท่องเที่ยวผู้สูงอายุนะ แวะเวียนกันมาได้ครับที่นี่นะโรงเจไซทีฮุกตึงนะหรือศาลเจ้าเห้งเจียครับอยู่ที่อำเภอวังทองนะ เดี๋ยวผมกับคุณเชอรี่ก็ออกเดินทางไปท่องเที่ยวกันต่อนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะ สวัสดีครับ